แฟนละครผิดคาดเปิดเรดติ้งล่าสุดกงน้ำพึง่งทำไปได้เท่านี้กงน้ำพึ่งเป็นละครของช่องเจ็อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแฟนละครจับตาและให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นการคัมแบ็กผลงานละครของพระเอกสุปตาอย่างเวีย สุกนวัตและประกบนางเอกน้องใหม่ไฟแรงอย่างพะา,พายรมิตาซึ่งก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของเขาและเธอสำหรับกงน้ำพึง้งรงจอได้รับชมกันไปครึ่งเรื่องแล้วแต่ต้องยอมรับว่าเรตติง้งผิดคาดเฉลี่ยที่3ามสัส่วนใหญ่ ซึ่งชาวเน็ตเสียงแตกมองว่าด้วยบทและความเข้มข้นของละครยังไม่เลิศแต่บางกระแสมองว่าเวียพะพายเคมีได้เลยโดยเมื่อวันที่30พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นคงสุดท้ายของละครและคว้าเรตติ้งไป3.6เป็นเรตติ้งที่สูงแต่ก็อาจจะผิดคาดไปสักหน่อยแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าสนุก